ทีนี้วันนี้เราจะขึ้นเรื่องเกี่ยวกับ Work Kinetic Energy Theorem นะฮะ งานนี้ทำให้เกิด พลังงานจลน์นะฮะ การเปลี่ยนจากงานเป็นพลังงานจลน์มันก็มีมีทฤษฎีที่รองรับตรงนี้อยู่นะฮะ พลังงานคือความสามารถในการทำงานนะฮะ มันสามารถเปลี่ยนจากพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้เสมอนะฮะ ถ้ามันส่งถ่ายจากวัตถุหนึ่งไปวัตถุหนึ่ง คือคือพลังงานเนี่ยสามารถส่งถ่ายจากวัตถุก้อนหนึ่งไปก้อนหนึ่งได้ นะแต่ว่า มันสร้างขึ้นมาใหม่ลอยๆหรือทำให้สูญหายไปลอยๆไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยเราถือว่ามีค่าคงเดิมนะ เราเรียกมันว่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน กฎการอนุรักษ์พลังงานไม่ได้เกิดขึ้นจากการพิสูจน์ทางทฤษฎีใดๆนะฮะแต่มันเกิดขึ้นจากการทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นพันเป็นหมื่นครั้งจนกระทั่งเราแน่ใจว่า มันคงเดิมนะฮะเขาถึงได้สรุปออกมาเป็นกฎอนุรักษ์พลังงาน นี่พลังงานจลน์ เรานิยามว่าคือค่าพลังงาน ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะการเคลื่อนที่ของวัตถุเรานิยามมันว่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง นะฮะ เรานิยามมันนี้ว่าเป็นเทอมของพลังงานจลน์เพราะมันอยู่ในหน่วยเดียวกับค่าของพลังงานนะฮะ คือถ้า คุณเอาหน่วยของ มวลเป็นกิโลกรัมนะฮะ V เป็นเมตร per sec ยกกำลังสอง คุณจะแตกเป็นกิโลกรัมเมตร per sec square คูณกับเมตร แต่กิโลกรัมเมตร per sec square นี่ก็คือมวลคูณความเร่งใช่ป่ะ มันก็คือแรงเป็นนิวตัน นิวตันเมตรคือหน่วยของจูลนะฮะ และอันนี้ที่ ที่เขามองเนี่ยว่า นิยามว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเนี่ยเป็นค่าพลังงานจลน์เพราะว่า มันมีฟังก์ชันที่สัมพันธ์กับกฎการเคลื่อนที่ตามตามสมการการเคลื่อนที่ของ อ่า kinematic equation นะฮะ ตรงนั้นเนี่ยทำให้เรานิยามพลังงานจลน์ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง งานเป็นการส่งถ่ายพลังงานจากวัตถุโดยอาศัยแรงกระทำต่อวัตถุนะฮะ งานนี้ปกติเราคำนวณจากแรงนะฮะ แรง ดับกับ displacement หรือ ระยะขจัดนะฮะ เราก็จะได้เป็นปริมาณงานที่ทำ ทีนี้ถ้ามาดูนะฮะ การส่งถ่ายพลังงานนี้เขาบอกว่า มันไม่เหมือนกับการไหลของน้ำนะเพราะการไหลของน้ำเนี่ยมวลสารมันจะไปด้วยแต่พลังงานนี่ การส่งถ่ายของมันจะไม่ได้มีมวลสารถูกส่งถ่ายไปด้วยนะฮะ มันอยู่ในรูปของ พลังงานนะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราก็พบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างมวลสารกับพลังงานเนี่ยมันแยกกันไม่ออกนะฮะหลังจากที่ไอน์สไตน์ พบสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะฮะ แต่ก่อนเราบอกสสารกับพลังงานนี่แยกกันอย่างเด็ดขาด ว่ามวลสารมีตัวตนต้องการที่อยู่สัมผัสได้อะไรพวกนี้นะฮะแต่พลังงานเนี่ยเรา เราได้แต่สัมผัสคือรู้ว่าร้อนเย็นรู้ว่ามันสว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือคือถ้าเป็นแสงเราก็สัมผัสได้ด้วยตา แต่ว่ามันไม่มีตัวตนนะเพราะมันฉายแล้วมันก็หายไปมันไม่ได้อยู่คงที่ที่ตรงนั้นที่เราจะไปหยิบจับต้องมันขึ้นมาใช้งานได้นะฮะ แต่ช่วงหลัง เวลาเราพูดถึงค่าพลังงานศักย์ การการนิยามเนี่ยบาง บางทีมันก็ขึ้นกับไอ้ พื้นฐานของแนวคิดด้วยเหมือนกันนะฮะ อย่างเราบอกพลังงานศักย์เราถือว่ามีค่าพลังงานเป็นศูนย์ถ้าวัตถุนั้นวางอยู่ที่ระดับน้ำทะเลบนผิวโลก ใช่ไหมฮะ แต่บางคนบอกว่าไอ้อย่างนั้นไม่ได้อะเพราะว่ามันอยู่ติดกันเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเคลื่อนวัตถุ จากที่อื่นมาแล้วก็มาสู่ที่จุดนี้มันมันก็ต้องใช้งานเหมือนกัน ถ้า มันจะมีพลังงานศักย์เป็นศูนย์มวลสองก้อนควรจะอยู่ห่างกันเป็น infinity มันจะได้ไม่ไม่มีแรงอะไรกระทำต่อกันเลย ไม่เกิดงาน แต่ไอน์สไตน์บอกไม่ได้ถึงแม้แค่มีมวลสองก้อนมันมีมวล เอา m คูณ c square มันก็คือสะสมพลังงานอยู่ในก้อนมวลอันนั้น นะ เพราะฉะนั้นระดับของพลังงานศักย์เนี่ย reference point มันอยู่ตรงไหนขึ้นกับคนนิยาม แต่ว่าเวลาเราไปใช้งานเนี่ย ขอให้ใช้ถูกต้อง จากนิยามที่เขาใช้อันนั้นนะฮะ นี่มาดูงานกับพลังงานจลน์มันเกี่ยวข้องกันยังไงถ้าคุณมีมวลก้อนหนึ่งมวล m นะฮะ มีความเร็วเริ่มต้น วี ศูนย์ คุณออกแรง F ดึง ดึงมันนะฮะ วี ศูนย์ นี่เราอาจจะไม่สนใจว่ามันมีหรือไม่มีแต่ถ้าคุณออกแรง F แล้วดึงให้มวลเคลื่อนที่เป็นระยะทาง displacement d นะ คุณจะได้งานเท่ากับ F dot d อันนี้คือ dot product ของสองเวกเตอร์จะได้ปริมาณสเกลาร์เป็นงานนะฮะ คุณเอา F คูณ d นี่ก็คือ F D cos phi นะฮะเพราะมันทำมุม phi กัน หรือเราแตก F มาในแนวแกน x ในทิศเดียวกับ d นะเป็น fx คูณกับ d ได้ ทีนี้ถ้าคุณดูว่างานงานที่ทำในการเคลื่อนวัตถุมวล m เป็นระยะขจัด d นะฮะด้วยแรง F ในแนวทำมุมไฟเนี่ยมันได้ค่ามาเป็น F ในแนวเดียวกับ displacement คูณกับระยะทางของของ displacement ในในแนวเดียวกันเนี่ยนะฮะเราลองมาดูความสัมพันธ์ว่าถ้าคุณมี เอฟ เอ็กซ์ ดึงในแนวราบและให้เคลื่อนที่เป็นระยะขจัด d แรงอันนี้จะทำให้เกิดความเร่งกับวัตถุเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ หารด้วยมวล m ใช่ไหมฮะ เพราะมวลเคลื่อนที่ในแนวแกน x เท่านั้นในแนวแกน y มันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นด้วยใช่ไหมมันยังคงอยู่ในระดับ y เท่ากับศูนย์เหมือนเดิม ทีนี้เอา เอฟ เอ็กซ์ หารด้วย m มันคือ a แต่สมการการเคลื่อนที่เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่เนี่ยสมการคือ v กำลังสองเท่ากับ v ศูนย์กำลังสองบวกสอง a คูณกับระยะทางที่เคลื่อนที่ใช่ไหมฮะถ้าคุณแทน a ไปเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ ส่วน m นะสมการอันนี้คุณเอาเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณตลอดเลยนะคูณฝั่งนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองคูณฝั่งนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง mv ศูนย์กำลังสองแล้วย้ายมาลบฝั่งนี้เอาตรงนี้เอาเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณกับสอง ax d สองก็จะตัดสองไปนะ m คูณกับ ax มันก็คือ เอฟ เอ็กซ์ คือแรงที่กระทำคูณกับ d ใช่ไหมซึ่งอันนี้คืองานเพราะฉะนั้นงานคือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์พลังงานจลน์เริ่มต้นคือเศษหนึ่งส่วนสอง mv ศูนย์กำลังสองเพราะเป็นความเร็วเริ่มต้นตอนก่อนที่จะดึงใช่ไหมฮะแล้วความเร็วท้ายเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานอีกรูปหนึ่งในรูปการเคลื่อนที่เขาถึงนิยามว่าพลังงานจลน์คือเศษหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองเพื่อให้ไอ้ค่านี้มันอยู่ในเทอมที่สัมพันธ์กับงานทางด้านนี้นะฮะนิยามเริ่มต้นมันมาจากตรงนี้ที่จะย้ำตรงนี้ก็คือแรงที่ใช้ในการทำงานจะทำให้งานเป็นบวกเมื่อ F กับ D มีองค์ประกอบไปในทิศเดียวกันนะฮะแต่จะเป็นลบเมื่อองค์ประกอบของ F กับ D เนี่ย projection ลงมาแล้วมันทิศตรงข้ามกันนะฮะคุณจะได้งานที่เป็นลบเสมอถ้าทิศตรงข้ามกันคือถ้าวาดรูปนะฮะเรามี displacement ไปทางนี้แต่ว่าแรงกระทำไปทางนี้แต่มันเคลื่อนที่ไปทางนี้เป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดแบบนี้ F ไปทางนี้แต่ระยะทางการเคลื่อนที่ไปทางนี้ เป็นได้ถ้าเกิดว่าคุณมีมวล มันมีความเร็วต้น วี ศูนย์ อยู่แล้วถึงแม้คุณจะออกแรงดึงมันก็จะเบรกช้าลงช้าลงแต่ว่า มันยังคงเคลื่อนที่ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ จนได้ displacement ระยะนี้งานที่แรงตัวนี้ดึงกระทำไว้เนี่ยจะมีค่าเป็นลบเพราะ projection ของ F มันลงมาติดลบ มาคูณกับค่า D ซึ่งเป็นบวกมันก็จะได้ค่างานเป็นลบนะฮะแต่ถ้า projection มันไปในทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นมุมระหว่าง F กับ D จะต้องไม่เกินเก้าสิบองศาถึงจะเป็นบวก ถ้าเกินไปแล้วนะฮะ ตั้งแต่เก้าสิบไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบมันก็จะเป็นลบนะถ้าอยู่ในบวกลบเก้าสิบองศาก็จะเป็นบวก นะ อันนี้ก็สรุปได้เป็น work kinetic energy theorem มา เค เอฟ ลบ เค ไอ เท่ากับ work done นะหรือ เค เอฟ เท่ากับ เค ไอ บวกกับ work done อันนี้เป็น สมการนะซึ่งซึ่งเราจะต้อง นำเอาไปใช้ในอีกหลายกรณีนะ นี่งานที่กระทำโดยแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงเนี่ยปกติมันจะกระทำกับวัตถุในทิศพุ่งลงสู่ใจกลางโลกเสมอใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นขณะที่คุณยกของขึ้น ขณะที่คุณยกของขึ้นงานที่กระทำโดยแรงโน้มถ่วง จะมีทิศตรงข้ามกับ displacement งานอันนี้จะติดลบ นะฮะลบ เอ็ม จี ดี นะฮะ เอ็ม จี ดี เป็น cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้ ถ้ามองดูในรูปของงานงานรับที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงนะฮะ เดิมความเร็วของวัตถุเนี่ยเป็น วี ศูนย์ คุณโยนวัตถุขึ้นไปวัตถุก็จะมีความเร็ว ค่อยๆช้าลงเพราะว่ามันถูกแรงโน้มถ่วงกระทำต้านอยู่ใช่ไหมฮะความเร็วจะช้าลงจนกระทั่ง มาถึงจุดหนึ่งนะฮะ ที่แรงมันลดลงเหลือเท่ากับ เอ็ม จี จริงๆมันยังคงมี kinetic energy ที่ลดลง แต่ว่ามีค่าอาจอาจจะลดลงเหลือค่าหนึ่งเมื่อเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ แต่ขณะเดียวกัน พลังงานศักย์ของมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราพบว่า V ผมเข้าใจว่าตรงนี้ผมเขียนผิดนะตรงนี้ไม่ใช่ วี ศูนย์นะตรงนี้เป็น V V เริ่มต้นด้วยความเร็ว วี ศูนย์ แล้วไปถึงตรงนี้ความเร็ว V ก็จะได้ V กำลังสองเท่ากับ วี ศูนย์ กำลังสอง ลบ สอง จี ดี เพราะว่าบวก สอง เอ คูณกับระยะทาง แต่ A คือลบ G ในกรณีนี้ถ้าคุณให้ ระยะทางที่ ที่ขึ้นเนี่ยเป็นบวกนะฮะ ทิศทางขึ้นเนี่ยเป็นบวกเพราะว่าคุณมี displacement ขึ้นคุณทิศเป็นบวก เพราะฉะนั้นความเร่ง ซึ่งมีทิศลงนะฮะ มันก็จะมีค่าติดลบนะฮะ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ สอง จี ดี ถ้าเอาเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม ไปคูณตลอดนะฮะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ เอ็ม จี ดี ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์จะเท่ากับงาน จะเห็นว่างานเนื่องจากพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ย เนื่องเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยติดลบใช่ไหมฮะ มีค่าเป็นติดลบ เพราะแรงมันตรงข้ามกับ displacement แต่พลังงานจลน์ที่เปลี่ยนแปลงนี้เอาพลังงานจลน์ท้ายลบด้วยพลังงานจลน์เริ่มต้นนะฮะเราเรียกว่า delta K เพราะฉะนั้นจะพบว่า เนื่องจากว่า พลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงพลังงานเนื่องเนื่องจากแรงโน้มถ่วงกระทำเนี่ยมันมันมีค่าติดลบนะทำให้คุณย้ายลบมาบวกกับไอ้ค่าพลังงานจลน์ตอนท้ายเนี่ย บวกกับพลังงานศักย์ที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงเนี่ย จะเท่ากับ พลังงานจลน์ตอนเริ่มต้นนะ ทีนี้ การทำงานจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยเรารู้ว่าเป็นลบใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่คุณจะยกวัตถุจากจุดนี้ขึ้นไปถึงจุดนี้ด้วยระยะดีเนี่ย คุณต้องออกแรงในทิศตรงข้ามใช่ป่ะ การการที่จะยกวัตถุขึ้นไปเนี่ย คุณต้องออกแรงในในทิศตรงข้าม เพราะฉะนั้น ถ้าวัตถุ มี เอ็ม จี อยู่ทางนี้ การที่คุณจะทำให้มันเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนได้อย่างน้อยคุณต้องออกแรง เอฟ เอ เท่าขนาดเท่ากับ เอ็ม จี แต่ทิศตรงข้าม สูงกว่านิดๆเพื่อขยับมันขึ้นไปทีละนิด ถ้ามันเลื่อนขึ้นไปเป็นระยะดีแล้วมวลขึ้นมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ งานที่ทำจาก เอฟ เอ มันมีขนาดเท่ากับ เอ็ม จี แต่ทิศขนานกับ displacement เพราะฉะนั้นงานที่เราออกแรงยกวัตถุขึ้นที่สูงเนี่ยเราทำงานเป็นบวก นะฮะ แต่แรงโน้มถ่วงเนี่ยทำงานเป็นลบ ขณะที่คุณยกวัตถุ จากตำแหน่งนี้ขึ้นไปตำแหน่งนี้โดยที่คุณมีทั้งแรง เอฟ เอ กับแรง เอ็ม จี คู่กันเนี่ยแรงลัพธ์ที่กระทำกับมวลก้อนนี้เป็นศูนย์ ใช่ไหม แรงลัพธ์ที่กระทำกับมวลก้อนนี้เป็นศูนย์มันเคลื่อนที่ด้วย displacement ระยะขจัดเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำเป็นศูนย์มันก็ได้งานเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นงานที่เกิดจาก แรงโน้มถ่วงบวกกับงานที่เกิดจาก apply force ภายนอก เอฟ เอ นะฮะ รวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ เราก็ได้ โดย ดับเบิลยู จี เนี่ยคือแรงที่กระทำจากแรงโน้มถ่วงนี่คือ เอ็ม จี ดี เพราะนั้นเราจะได้ ดับเบิลยู เอ ก็คือบวก เอ็ม จี ดี ใช่ไหมจะกลายเป็นบวกทันที เพราะทิศทางของแรงทิศเดียวกับระยะขจัด แต่แรงโน้มถ่วงทิศตรงข้ามกับระยะขจัด แรงโน้มถ่วงทำงานเป็นลบนะ ขณะที่เราซึ่งยกวัตถุเนี่ยเราทำงานเป็นบวก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปล่อยวัตถุตกลงมาอย่างอิสระ แรงโน้มถ่วงทำงาน เป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าคุณให้วัตถุตกลงมาอย่างอิสระภายใต้แรงโน้มถ่วง ถ้ามันตกอย่างอิสระมันก็จะตกลงมาในทิศนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ เป็นช่วงที่มันจะทำงานเป็นบวกใช่ไหม เพราะมันเคลื่อนที่ลงขณะที่แรงก็กระทำลง นะฮะ แต่ถ้าคุณโยนวัตถุก้อนนี้โยนขึ้น แล้วมันก็เคลื่อนที่ช้าลงช้าลง ในขณะที่ เอ็ม จี กระทำลง ช่วงนี้แรงโน้มถ่วงทำงานเป็นลบตอนที่คุณโยนวัตถุขึ้นลอยขึ้นไปข้างบนนะฮะ แต่ตอนที่วัตถุย้อนตกกลับลงมา สนามโน้มถ่วงหรือแรงโน้มถ่วงนี้จะทำงานเป็นบวกกับวัตถุก้อนนี้ นะ ผมผมพยายามย้ำ concept พื้นฐานก่อนนะ เพราะว่าการจะเข้าใจฟิสิกส์ได้ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจ concept พื้นฐานมันก่อนนะ ว่า นิยามเริ่มต้นมันคืออะไรนะฮะ เหมือนเคยเคยมีคำถามอยู่เสมอว่า เอ๊ะทำไมสนามไฟฟ้าต้องพุ่งออกจากประจุบวกด้วยอะไรเงี้ย ทำไมมันพุ่งเข้าประจุบวกไม่ได้เหรอ เพราะอะไร เป็นเพราะเรานิยามมันว่า ทิศของสนามไฟฟ้าเรากำหนดว่าให้เอาประจุบวกหนึ่งหน่วยไปวางที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าประจุนี้เป็นประจุบวก มันก็จะผลักเอาประจุบวกตรงนั้น แล้วทิศทางของแรงกระทำคือทิศของสนามไฟฟ้าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าต้องพุ่งออกจากประจุบวกเสมอ เมื่อยึดนิยามอันนี้แล้วต่อไปคุณก็ต้องใช้นิยามอันนี้กับ concept อื่นๆไปตลอดนะฮะ ถ้าไม่งั้นบางคนเอาประจุลบไปวางบ้าง บางคนเอาประจุบวกไปวางบ้าง มันก็จะตีกันสับสนไปหมด เพราะฉะนั้นความเชื่อแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะ เพราะฉะนั้นเราเราต้องมองจากนิยามพื้นฐานที่เป็นแบบเดียวกันก่อน นะ การการยกของขึ้นเมื่อกี้นั้นได้ได้พูดไปแล้วนะฮะถ้า เนื่องจาก แรง เอฟ เอ กับ เอฟ จี เนี่ยมันตรงข้ามกันพอดีนะฮะแรงลัพธ์ก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู เอ บวก ดับเบิลยู จี เท่ากับศูนย์ เราก็เลยได้ตัวนี้ออกมา